สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนสรรพศักดิ์วิทยา
พวกเรามาจากโรงเรียนสรรพศักดิ์วิทยา
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง รักสันป่าสัก
ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการสังเกตการทำความสะอาดเขตบริการของนักเรียน พบว่านักเรียนทำเขตแล้วไม่ค่อยสะอาด ไม่ค่อยเก็บวัสดุอุปกรณ์เข้าที่ และเขตบริการจะไม่มีเวรประจำวัน จะเน้นนักเรียนที่มาเรียนช่วยกันรักษาความสะอาด จึงมีนักเรียนที่ไม่มาทำความสะอาด จึงทำให้เขตบริการของนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกไม่สะอาด ดังนั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกโรงเรียนสรรพศักดิ์วิทยา มีความสนใจที่จะทำให้ปัญหาดังกล่าวหมดไป จึงได้จัดทำโครงงานเรื่องรักสรรพศักดิ์เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกโรงเรียนสรรพศักดิ์วิทยา มีความรับผิดชอบเขตบริการของตนเอง
วัตถุประสงค์ หนึ่ง ด้านความรู้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับความรับผิดชอบของนักเรียน ข้อ สอง ด้านกระบวนการปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนช่วยกันรักษาความสะอาดของเขตบริการตนเอง และมีการฝึกความรับผิดชอบ หน้าที่เวรประจำวันด้วยจิตอาสา ข้อ สาม ด้านเจตคติ เพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบ สร้างความตระหนักและจิตสำนึก ในความรับผิดชอบให้กับนักเรียน กลุ่มเป้าหมาย ข้อ หนึ่ง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โรงเรียนสรรพศักดิ์วิทยา จำนวน หกร้อยยี่สิบสาม คน ได้เข้าร่วมโครงการนี้ ข้อ สอง เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โรงเรียนสรรพศักดิ์วิทยา มีความรับผิดชอบช่วยกันทำเขตบริการ และเขตบริการมีความสะอาดเรียบร้อย
วิธีการแก้ไขปัญหา พี ดี ซี เอ ข้อ หนึ่ง สร้างความตระหนักและจิตสำนึกในความรับผิดชอบให้กับนักเรียน ข้อ สอง นักเรียนช่วยกันรักษาความสะอาดของเขตบริการ ข้อ สาม ฝึกความรับผิดชอบหน้าที่ เวรประจำเขตบริการด้วยจิตอาสา ข้อ สี่ มีเวรตรวจการทำความสะอาด เขตบริการอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งสรุปผลการดำเนินงานทุกสัปดาห์ ข้อ ห้า นำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลย้อนกลับ เพื่อให้ทุกคนรับทราบและปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น อย่างต่อเนื่อง มีคะแนนและให้รางวัลนักเรียน ที่มาทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ข้อ หก ผู้บริหารและครูเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน หลักธรรมพระราชดำรัสที่นำมาใช้ หนึ่ง หลักธรรมที่นำมาใช้คืออิทธิบาทสี่ เป็นหลักธรรมที่ประกอบด้วย หลักคุณธรรมสี่ประการได้แก่ ฉันทะหมายถึงความรัก พอใจในสิ่งที่มีอยู่ หรือสิ่งที่ทำ วิริยะหมายถึงความภาคเพียรและความขยันอย่างต่อเนื่อง จิตตะหมายถึงความเอาใจใส่ มุ่งมั่น และรับผิดชอบสิ่งนั้นๆ วิมังสาหมายถึงความตระหนักไตร่ตรอง ถึงเหตุและผลด้วยปัญญา สอง พระราชดำรัส การจะทำงานให้มีประสิทธิผล และให้ดำเนินไปได้โดยราบรื่น จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงาน สำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่า ความรับผิดชอบให้ถูกต้อง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คุณธรรมเป้าหมาย จากโครงงานคุณธรรมได้สอดคล้องกับคุณธรรม และค่านิยมพื้นฐานของนักเรียน คือมีวินัยดี มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง คุณธรรมเป้าหมาย มีวินัย ซึ่งเป็นการปลูกฝังให้นักเรียน ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก นักเรียนทุกคนทำงานที่ได้รับมอบหมาย ตรงตามเวลาและดูแลเขตบริการ ให้มีความสะอาดเรียบร้อย เป็นประจำทุกวันและต่อเนื่อง
ตัวชี้วัด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ร้อยละแปดสิบมีความรับผิดชอบ ในการทำความสะอาดพื้นที่เขตบริการ ผู้เกี่ยวข้องร้อยละเก้าสิบห้า มีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไป วิธีการประเมิน หนึ่ง การประเมินการทำความสะอาดเขตพื้นที่บริการ สอง การสอบถามความพึงพอใจ เครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน หนึ่ง แบบประเมินการทำความสะอาดเขตพื้นที่บริการ มีสี่หัวข้อได้แก่ ความสะอาดเขตรับผิดชอบ ความร่วมมือของกลุ่มครูและนักเรียน อุปกรณ์ทำความสะอาด และเวลาที่ใช้ทำความสะอาด สอง แบบสอบถามความพึงพอใจ มีสามหัวข้อที่ประเมินได้แก่ หนึ่ง รูปแบบของการจัดทำโครงการ สอง ระยะเวลาการจัดทำโครงการ สาม ความร่วมมือของนักเรียนต่อโครงการ
ช่วงเวลาในการประเมิน เราจะประเมินระหว่าง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ที่ดำเนินการโรงเรียนสันป่าสักวิทยา อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้รับผิดชอบโครงงาน คณะครูที่ปรึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ที่ปรึกษาโครงงาน ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการโรงเรียน
องค์ความรู้ที่ได้รับจากโครงงานรักสันป่าสัก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนสันป่าสักวิทยา ได้จัดทำโครงงานรักสันป่าสัก เพื่อให้บริเวณต่างๆของโรงเรียนมีความสะอาด น่าอยู่ไม่มีเชื้อโรค ทำให้เรียนอย่างมีความสุข และเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่นักเรียน เพราะการทำความสะอาดต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ หลังจากการดำเนินโครงงาน นอกจากโรงเรียนมีทัศนียภาพที่ดี สิ่งที่นักเรียนได้รับคือ เป็นผู้มีความรับผิดชอบและมีวินัย รู้จักรักในการทำงานและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สุดท้ายนี้พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง รักสันป่าสัก จากโรงเรียนสันป่าสักวิทยาขอขอบคุณค่ะ